เอาละครับ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่บริเวณหอพักนิสิต เพราะว่าวันนี้นะครับมีกิจกรรม เปิดโลกกิจกรรม
เปิดโลกกิจกร รม
ถ้าอยากรู้ว่าด้านในเป็นยังไงนะครับตามพวกเรามาเลยครับ
ค่ะ ไปกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเราจะต้องเอาบัตรให้เขาตรวจก่อน
อันนี้เดี๋ยวต้องตรวจบัตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตรวจขอบคุณครับ
เหมือนมีเส้น
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นอกจากเปิดโลกกิจกรรมแล้ววันนี้เราจะพาไปเปิดวาร์ปสวู
ค่ะ
Cute Boy ด้วยคร
คุณพัระคุณพระคุณพระคุณพระไหนนะคะใครที่อยากรู้ว่าสวูคิวบอยหน้าตาเขาแบบโอ้ขนาดไหนเราจะพาไปสืบเสาะกันค่ะ
บ และกระซิบนิดนึงนะครับที่สำคัญเราไม่ได้พาไปแค่ดูอย่างเดียวนะครับเราจะหาวาร์ปให้ด้วย
เราเริ่มกันเลยดีกว่าปฏิบัติการนี้นะ
ไปกันเลยไปกันเลยภายในงานเปิดโลกกิจกรรมนะครับนอกจากจะมีคอนเสิร์ตสนุกๆแล้วซึ่งในปีนี้มีใครครับ
ค่ะ บอดี้สแลม
บอดี้สแลมเลยก็คือเราจะได้เจอกับพี่ตูนเลยครับนอกจากคอนเสิร์ตสนุกๆแล้วนะครับเรายังมีร้านรวงมากมายนะครับเปิดขายของนอกจากของใช้แล้วยังมีของกินด้วยนะครับ
ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ตอนนี้มีน้องๆกลุ่มหนึ่งกำลังมองเราอยู่เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆกันหน่อยดีกว่าถามน้องๆหน่อยอันนี้มาจากคณะอะไรกันครับ
สังคมศาสตร์ค่ะ
อ๋อคณะสังคมศาสตร์เป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่งานอัตลักษณ์ที่จัดมา2 วันแล้วตอนนี้
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อย
แต่ก็สนุกค่ะ
แต่สนุก
เหนื่อยแต่สนุกเนาะ ง่วงด้วยโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับป่ะเราไปกันต่อดีกว่า
ไปกันต่อ
เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์คนที่เขาเอาเสื้อมาขายดีกว่าว่าเขามาจากคณะอะไรกันแล้วก็ขายเสื้อราคาตัวละเท่าไหร่นะครับอันนี้มาจากคณะอะไรกันครับ
ถามพิธีกร
คณะวิทยาศาสตร์ครับ
อ๋อเอาเสื้อมาขายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ราคาตัวเท่าไหร่ครับ
230ครับแต่ลดได้นะ
อันนี้คือมาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
เพิ่งมาปีแรก
ยังไงเดี๋ยวไปติดตามเจอกันในช่อง Around Swu เนาะเจอกันบ๊ายบาย อันนี้น่าจะเป็นการต่อแถวเพื่อสแกน QR code เพื่อลงทะเบียนนะครับนอกจากที่จะมีคอนเสิร์ตแล้วนะครับวันนี้ก็ยังมีการปรากฏตัวครั้งแรกของทูตประชาสัมพันธ์ของทั้ง 18 คณะและวิทยาลัยอีกด้วย
นั้นนะคะก็วันนี้จะมีการตอบคำถามครั้งแรกของน้องๆด้วย
ใช่แล้วเป็นการตอบคำถามที่วัดไหวพริบสติปัญญานั่นเอง
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าน้องๆเนี่ยจะทำได้ดีมากแค่ไหนนะครับ
โอเคไปกันต่อเลยดีกว่า
ตอนนี้เราก็เริ่มมาอยู่บริเวณกลางงานกันแล้วนะครับโห
ใช่แล้ว
คนเยอะมากๆ ตอนนี้เราพยายามหาสอดส่องอยู่ ตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าพวกสวูคิวบอยเนี่ยเขาไปอยู่ไหนกัน และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศพวกรุ่นพี่นะครับนิสิตรุ่นพี่ที่มาเปิดชมรมให้น้องๆได้เข้าร่วมกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะเพราะว่ามศวของเรามันมีหลากหลายชมรมมากๆ
ใช่แล้วอย่างเช่นชมรมที่บอมเบย์เคยเข้านะครับก็จะเป็นชมรมนั่งสมาธิ
แล้วก็ที่เราได้ยินเสียงดังๆอยู่ตรงนี้ก็คือสวูแบนด์นั่นเอง
ใช่แล้วป่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่หน้าแลนด์มาร์คจุดสำคัญของเด็กหอในแล้ว นั่นก็คือ
ต้องนะคะโรงอาหารนั่นเอง
โรงอาหาร ยังไงเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันปะ
ค่ะ โรงอาหารที่นี่นะคะของกินเยอะมากๆ
ใช่แล้วแล้วนอกจากของกินจะเยอะแล้ว ของกินก็ยังราคาถูกอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อาหารหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราไม่สามารถหาได้ที่ประสานมิตรแน่นอนนะครับ หาได้แค่ที่องครักษ์อย่างเดียว สวัสดีครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าชื่ออะไรอยู่ชั้นปีอะไรแล้วก็เรียนคณะอะไรครับ
ครับชื่อเปาครับผมอยู่คณะเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่4ครับ
เป่าเป่าอยู่เศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่ 4 นะครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างงานอัตลักษณ์ในปีนี้
ก็ของขายเยอะดีครับแล้วก็เห็นน้องๆก็สนุกดีนะฮะ
ปกติเรามาอัตลักษณ์ทุกปีไหมครับ
ใช่ครับทุกปีเลยครับ
ทีนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมเปิดวาร์ปเราอยากขอ IG ได้ไหมครับ ได้เนาะโอเคงั้นยังไงเดี๋ยวเราทิ้ง IG ไว้ให้ด้านล่างนี้เลยโอเคขอบคุณมากครับเปาขอบคุณครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Freshman Girl 2017 น้องเม็ดนุกนั่นเอง เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ นุกอนุธิดาสุพินโยโอรานนะคะ
เห็นอย่างนี้ดีกรีไม่ธรรมดาแล้วครับ เป็นถึง Freshman Girl 2017 หรือว่าดาวมหาลัยนั่นเอง
แล้วปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ได้เห็นน้องๆแบบว่ามีแบบมิตรภาพดีๆอะไรอย่างเงี้ยมีความสนุกสนานด้วยกันก็น่ารักดี
บอกเลยคนนี้จับต้องตัวยากมาก ยังไงเดี๋ยวเราทิ้งวาร์ปไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับขอบคุณน้องเม็ดนุกมากนะครับ
เรามาเจอน้องอีกคนนึงนะคะมาสัมภาษณ์เลยดีกว่าว่าเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวก่อนได้ใช่ไหมครับ ก็ลอตเต้ครับผมกำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 ครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์ครับผมเอกการแสดงและกำกับการแสดงครับ
ค่ะ
บอกเลยเห็นอย่างนี้ดรีกีไม่ธรรมดานะครับ เป็นหนึ่งทีม boy ของรายการ The Next Boy Girls Band Thailand ซีซั่นที่ 1 นะครับผม ยังไงติดตามได้อ่ะเดี๋ยวเราทิ้งให้ IG ไว้ให้ตรงนี้ดีกว่า
ถูกต้องค่ะ
ฝากติดตามผลงานน้องลอตเต้ด้วยนะครับ เจอกันขอบคุณมากเอ๊ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมงานเปิดโลกกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
คิดว่าทุกคนคงจะเพลิดเพลินกับบรรยากาศที่พวกเราพาไปชมมาเนาะ
ต้องนะแต่ว่างานอัตลักษณ์มันไม่ได้มีแค่นี้เพราะว่ามันยังมีงานในคืนวันพรุ่งนี้อีก
ใช่แล้วพรุ่งนี้นะครับจะมีกิจกรรม Freshman Day and Night 2018 นะครับก็คือ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีการประกวดดาวเดือนกันด้วย
เราก็จะได้รู้ว่าดาวเดือนของมหาวิทยาลัยเรา
ในปีนี้จะเป็นใคร และที่สำคัญหลังจากประกวดดาวเดือนเสร็จ
ถูกต้อง
เราจะมีคอนเสิร์ตสนุกๆ จาก Big Ass
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้น
ยังไม่พอนะครับ ยังมีจีน่าด้วย
ใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะ Freshman Day and Night ของมศวมันเป็นยังไงก็ติดตามนี่เลยช่วงถัดไป
ใช่แล้วยังไงเจอกับพวกเราได้พรุ่งนี้ เดี๋ยวพาไปเลยตัดภาพไปเลยครับ เอาละครับตอน
ตอนนี้พิเศษมากๆนะคะเพราะว่าเราอยู่กับดาวเดือนปี 2561
exclusive สุดๆไปเลยนะรายการ
ค่ะ
Around Swu เท่านั้น
ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเป็นแบบดาวเดือนแบบว่าสดๆหมาดๆเมื่อกี้นี้เลยนะทุกคนอ่ะ
แล้วเอางี้ดีกว่าเรามาถามความรู้สึกของน้องๆทั้งสองคนกันบ้างดีกว่าครับว่ารู้สึกดีใจหรือรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับตำแหน่งในวันนี้อ่ะเดี๋ยวเริ่มที่น้องดาวของเราก่อนดีกว่า
ค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะตำแหน่งที่ได้รับวันนี้หนูก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาหนูก็พยายามอย่างเต็มที่ คือก็มีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ต่อไปมาฟังน้องเดือนบ้าง
ผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ตำแหน่งนี้ก็รู้สึกหายเหนื่อยจากที่เหนื่อยกันมาหลายเดือนครับผมก็ต้องขอบคุณรุ่นพี่เพื่อนๆทุกคนที่อยู่รอบข้างที่คอยให้กำลังใจครับผมขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราขอรบกวนเวลาของน้องๆเพียงเท่านี้ดีกว่าให้น้องๆไปปฏิบัติหน้าที่กันต่อเนาะเหนื่อยมาเยอะแล้วยังไงก็ขอขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยนะครับ
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ
เราก็มาอยู่กับประธานกองประกวด Freshman Boy and Girl 2018 กันแล้วเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าว่าเนี่ยปีนี้เป็นประธานกองประกวดงานหนักมากแค่ไหนแล้วน้องๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
อ่า
ถ้างานหนักคือหนักกว่าน้ำหนักหนูอีกนะคะ รวมกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วเราทำเพื่อน้องๆปีหนึ่งทุกคนเนาะเราอยากให้น้องๆทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับงานอัตลักษณ์ในปีนี้กองประกวดเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะแต่ว่ายังมีส่วนอื่นๆเราก็ดีใจที่ได้เป็นความสุขของน้องๆในส่วนหนึ่งนะคะ
อ
ขอบคุณพี่กระตึกมากๆนอกจากจะมีประธานกองประกวดมายืนอยู่กับเราแล้วก็ยังมีเดือนจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ปี 2016
ืม อ่า ค่ะ และก็
เดือนจากคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งตอนนี้ย้ายมาอยู่คณะศิลปกรรมกับเราแล้วเป็นเดือนวิทยาศาสตร์ปี
วิทยาศาสตร์ นะ
2016 เหมือนกัน
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพี่เลี้ยงในกองประกวดใช่ไหมคะรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกๆก็มันจะมีความรู้สึกต่างกับตอนที่เป็นเดือนเนาะเพราะว่าเราต้องดูแลน้องแล้วก็มันจะได้ความรู้สึกตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นคนให้บ้างละแล้วก็รู้สึกว่าดีใจเวลาน้องที่ได้รางวัลนะ
อ่ะมาละยิ้วกันบ้างดีกว่า
ก็ตอนนี้รู้สึกหายเหนื่อยแล้วครับ
โอเคต่อไปขอให้ฝากอะไรกับน้องๆที่กำลังจะเข้าเรียนในภาคเรียนแรกของปีการศึกษา 2561 ของเราหน่อยครับ
ในฐานะดาวมหาลัยปี 59 นะคะเอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอก็อยากให้น้องๆทำเต็มที่นะคะ ชีวิตมหาลัยของน้องๆมีแค่ 4 ปีเท่านั้นเนาะ กิจกรรมก็ทำเรียนก็ทำเนาะ อย่างพวกเราก็คือคนที่ทำกิจกรรมนะคะ แต่ว่าเรื่องเรียนน่ะก็พลาดไม่ได้ การเรียนจะทำให้น้องมีงานทำแต่กิจกรรมจะทำให้น้องมีงานเป็นนะคะ
โอ้
โอเคยังไงขอขอบคุณทั้งสามคนมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆที่อยู่ในคณะที่เพิ่งได้เดือนสดๆหมาดๆเมื่อกี้นะคะ แนะนำตัวกันเลยทีละคน
ชื่อเอ็มครับ
มาเฟืองค่ะ
ชื่อเบนครับผม
โอเคนะคะรู้สึกยังไงบ้างกับการมาอัตลักษณ์ในครั้งนี้คะ
รู้สึกดีครับผมแล้วเพราะว่าได้เจอเพื่อนๆใหม่ ๆ ที่เข้ากันได้ แล้วก็ดีใจมากครับที่เพื่อนได้เป็นเดือนครับผมของมหาลัยครับ
ก็รู้สึกเจ็บคอมากเลยค่ะ พี่เขาจัดโค้ดหนักมาก แต่ก็สนุกดีค่ะ
สนุกมากครับที่ได้มางานอัตลักษณ์ที่มศวครับ แล้วก็ประทับใจเพื่อนๆตามโรงเรียนก็ได้มีเพื่อนใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นครับ
และคณะนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นคณะที่แบบโค้ดแหลมมาก อยากให้โชว์สักกลุ่มอ่ะ
3 4สุดยอด สุดยอด ยอด
บึกบึนบึกบึนและบึกบึนโอเคนะคะเราขอบคุณน้องๆมากเลย เดี๋ยวเรานี่นะจะทิ้งวาร์ปให้เลยปากปากและก็ปากเอาไปเลย3กลุ่มนะคะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เรานะคะอยู่กับคณะวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยว
เชิงนิเวศสวัสดีค่ะ
โอ้คนแรกนะคะเอมม่าค่ะรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกยังไงที่ในงานอัตลักษณ์ปีนี้เราสนุกไหม
สนุกมากค่ะ คือหนูอะไม่คิดว่ามันจะออกมาสนุกขนาดนี้ ก็คิดว่าแค่มาค่ายธรรมดาเฉยๆแต่แบบผลที่ออกมาคือแบบ
อ๋อ ภาพมศวตอนที่เราคิดไว้ก่อนเข้ามากับตอนที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกคิดว่าเป็นมหาลัยที่แบบว่าเครียดๆแล้วก็แบบว่ารุ่นพี่ก็จะโหดๆหน่อย แต่พอเข้ามาก็รู้เลยว่าทุกคนอ่ะเป็นกันเองมากๆค่ะ แล้วก็สนุกมากๆกับที่นี่ค่ะ
โอเคครับแล้วน้องคนนั้นล่ะ
เห็นด้วยกับเพื่อนๆทั้งสองคนเลยครับ
โอเคครับ เป็น
นั้นเลยครับ
ต้องขอขอบคุณน้องๆคณะ วัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
และตอนนี้นะคะก็เสร็จภารกิจของเราแล้วจริงไหมบอมเบย์
ใช่แล้วเรียบร้อยนะครับที่ผ่านมาทั้งหมด4วัน3คืนก็ไปคืนสุดท้ายแล้วเนาะ
ถูกต้องนะคะและเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเราก็ได้ดาวและเดือนประจำปี 2561 คนล่าสุดแล้ว
ใช่แล้วครับก็ขอยินดีกับคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับที่ได้ดาว
และก็ใช่
ซ้อนเลย
ค่ะแล้วก็แสดงความยินดีกับคณะพละศึกษาที่ได้เดือนไปครองนะจ๊ะ
ด้วยนะครับวันนี้พวกเรานะครับก็อาจจะต้องลากันไปแล้ว
ถูกต้องนะคะก็ยังไม่จบเท่านี้เพราะว่ายังมีเทปหน้าแล้วก็เทปต่อไปอีก
ใช่แล้วต้องคอยติดตามนะครับว่าพวกเราจะพาไปที่ไหน
และเราจะพาไปทำกิจกรรมอะไร
ติดตามได้ที่เพจ
PR SWU
ยังไงวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ